ทำให้ช็อกเพราะแกมันนิ่งอยู่ในรถ ที่แรกเราไม่คิดว่ามีคนอยู่ในรถ
เปิดเตาแก๊สพอเปิดเตาแก๊สพอไฟติดแล้วปุ้ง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 เฮ้ยชิบหายแล้วบ้าน
ที่แรกป้านึกว่าฟ้าน่ะมันผ่าลูก
ตกใจรถ
ครับ
ฟ้าผ่า
ครับ
อาการฟ้าผ่าเลย มันปุ้งแล้วมันเปี้ยงเปี้ยเปี้ยเปี้ยลั่นมาหมดเลยอ่ะกระจกมันก็ลั่นน่ะแหละกระจกมันหนาตั้ง10
ครับ ครับ
มิลน่ะ
แตกไหมจ๊ะ
ไม่เหลือสักบาท
ครับ
นอกเนี่ยหมดเลย
ในวันนี้ผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บ้านเลข หมู่ที่ 1 ตำบลบางสะเลอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าบ้านหลังนี้นั้นได้เกิดเหตุรถตู้ ซึ่งเป็นยี่ห้อเบนซ์พุ่งเข้าไปชนในบ้านจนได้รับความเสียหายดังที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นในภาพ ส่วนเรื่องราวของการเกิดเหตุในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร และมีชนวนเหตุมาจากเรื่องใดทำให้รถนั้นได้เข้าไปพุ่งชนบ้านจนได้รับความเสียหายดังที่ปรากฏ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนั้นไปพูดคุยกับเจ้าของรถตู้รถเบนซ์คันนี้กันว่า เป็นเพราะสาเหตุใดนะครับ
ตรงนี้เลยริมกำแพงฝั่งข้างใน
เบรกมันหาย
ครับ ตอนนั้นลุงจะไปไหนจ๊ะ
จะมากลับรถตรงเนี้ย
ครับ
มาตลาดเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาเพราะคนมันเยอะไงเลยมากลับที่นี่
ครับ
พอ
เหยียบผิด
พอมาถึงตรงนี้จะเลี้ยวเข้าไปกลับข้างใน
ครับ
เหยียบเบรกแล้วมันจมมาเลย
ครับ ก็เลยพุ่งเข้าบ้านเขาเลย
ชนไอ้
อ๋อชนตรงนี้ก่อนนะครับ
แล้วมันเบรกไม่อยู่ดันเกียร์ก็ไม่เข้า
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องร่างกายเราก็คือไปเหยียบพลาดอะเนาะใช่ไหมครับลุงครับนิดนึงแล้วในเบื้องต้นคุณลุงก็พร้อมที่จะรับใช้ใช่ไหมครับหมายถึงว่าลุงเบื้องต้นลุงก็พร้อมรับใช้ค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับ แต่คุณลุงไม่ได้บาดเจ็บเนาะ
ไม่เป็นไร
โอเคครับครับ
บ้านว่ะ
ทุกท่านก็พอจะทราบสาเหตุถึงการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้กันแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านนั้นไปพูดคุยกับสองสามีภรรยาเจ้าของบ้าน ว่าในขณะเกิดเหตุนั้น เขาอยู่กับใครในบ้านหลังนี้ และเขากำลังทำอะไรกันอยู่ทำไมจึงทำให้เขานั้นรอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้อย่างหวุดหวิดนะครับ แม่เล่าวินาทีที่รถพุ่งเข้าบ้านให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
มันเล่าไม่ได้อ่ะ แม่หลับอ่ะ
ตอนนั้นแม่รู้สึกไงอะรู้ได้ไงว่ารถเข้าบ้านมีอะไรผิดปกติ
ที่แรกอ่ะมันไม่ได้คิดว่ามันได้ยินเสียงดัง ปึ้งแล้วมันเหมือนกับฟ้าผ่า
ครับ
แล้ว ก็ลืมตามาก็เบลอแล้วพอลืมตามาอีกทีป้าสายตามันยาว
ครับ ครับ
มันเป็นรถทั้งคัน พอรู้ว่ารถทั้งคัน ป้าก็วิ่ง วิ่งออกมากระจกมันก็ร่วงเลยป้าก็ถอย
ครับ
ป้าร้องหา แฟนป้าไง ลุงกับหลานอ่ะ
ไม่ตกใจตอนนั้น
โตกี้อยู่ไหนเขาก็ไม่ตอบอ่ะเพราะมันโดนทับไปหมดน่ะเพราะว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ อ่ะป้าอยู่ตรงไหนของบ้านจ๊ะ
เนี่ยตรงปูน
อยู่ตรงปูนใกล้ๆเลยเหรอ
เนี่ยปูนเนี่ยลอยไปเนี่ย
ครับ
แล้วลุงก็อยู่ๆลุงลุกเดินแต่หลานน่ะ โดนเพราะหลานนั่งอยู่ตรงนั้นตรงซ้ายมือพอดีตรงโคนเสา
ครับสวัสดีครับลุง นี่แฟนป้า
ใช่
ครับ
แล้วลุงแกเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานเอง
ครับ แล้วมีใครเป็นอะไรไหมครับ ไม่มีใครเป็นไร บ้านพังอย่างเดียว
พังหมดเลย
ครับ
ทีวีตู้เย็น
ครับ แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่ป้า
68/2 หมู่
1 8/2 หมู่ 1เนาะครับ
ป้าน่าจะเป็นโรคหัวใจมันตกใจมันช็อกไงมันช็อกไปเป็นลมไปเลยมัน
ครับ แล้วตอนเกิดเหตุลุงอยู่ไหนจ้าตอนนั้น
ผมกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ในบ้านในครัว
เดินไปพอดียังไม่ได้1 นาที
เนี่ยน้องมาดูตรงนี้
ครับ
มันจะเห็น
ครับ
ตรงหน้ารถน่ะลุงนั่งอยู่พัดลมอ่ะ
อ๋อ
น่ะลุงนึ่งข้าวเหนียวยังคาอยู่
ลุงนึ่งข้าวเหนียวตรงนั้นตอน
นั่นไงลุงเดินมาพอดีรถตุ้มเข้าไป
คนละช่องกัน
ป้านอน
ลุงก็เดินมาแต่ยังไม่ทันได้มาตรงนี้
ยังกำลังหันหลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่
ครับ
แล้วหนูดูห้องนี่เนี่ย
เหมือนอะไรมันหล่นจากข้างบน
น่ะถ้าเขาหลุดไป
พอรู้ว่าเป็นรถเป็นไงบ้างครับลุง
ผมตกใจตรงที่รถมันวิ่งเข้ามาไง
เขาก็แบกหาหลานเขาเพราะเขาหลานเขาอยู่หน้ารถนี่
หาหลาน
แล้วตอนนั้นในบ้านอยู่กันกี่คนครับ
ก็ผมหลานแล้วก็เนี่ย
หลานกี่ขวบอาจารย์ลุง
หลานประมาณ12 ขวบ
12ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแต่
ผู้หญิงเนาะ
แต่เขาเก่งนะเขาวิ่งหนีได้เอาตัวรอด
ก็คือมีหลานแล้วก็มีลุงมีหมา4 ตัวเหรอครับ
ครับ
รอดหมดเนาะ
รอดหมด
ครับครับ แล้วคู่กรณีเขารับใช้ไหม
ยังไม่พูดอะไรเลย
ยังไม่ได้คุยกันนะ
แล้วเขาก็โทรหาลูกเขาอยู่เนี่ยกับประกันแล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่คุยเขาคุยกับประกัน
ครับ ครับ
เขาช็อกแล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากป้าเขาจะดันประตูป้าก็เลยบอกรถกระจกใจเย็นๆนะคะลุงหนูหาหลานหนูอยู่อ่ะลุงจะมาขอความช่วยเหลือ
อ้าวตอนนั้นหลานอยู่ไหนจ๊ะ
หนูยังหาหลานหนูไม่เจอเลยที่แรกอ่ะ
หลานเขาลุกขึ้นมาก่อน
แต่เขาวิ่งไปเลยเขาก็พูดไม่ค่อยได้ด้วย
คือออกไปก่อนที่จะเกิดเหตุเหรอ
หลานเขาอยู่ตรงโคนเสาต้นนี้
อ๋อครับ
อยู่หน้ารถเนี่ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
ครับ
กระไดหล่นไปทับเขาอยู่นั่นน่ะเขาก็วิ่งเลยเขาเจ็บอะเขาบาดเจ็บอะเขาน่าจะโดน
อ๋อ แล้วตอนนี้ไปไหนแล้วจ้าลุง
อยู่หน้าบ้านนะหัวไหล่
อยู่หน้าบ้านหนูนะครับครับ
นั่ง แต่เขาก็ดีเมื่อกี้ก็ถามว่าแม่อย่าเสียใจนะแม่อย่าเสียใจมากอด
แล้วตอนนี้ถ้าบ้านมันจะยุงโครงสร้างยังอยู่ไม่ได้จะไปอยู่ไหนกันนะจ๊ะ
ไม่ผมมีบ้านอีกหลัง
มีบ้านอีกหลังนึงเนาะ
แต่ว่า
ครับ ลุงครับ ถามวินาทีที่เกิดเหตุอะครับ คือคุณลุงคิดว่าการรอดมันเนี่ยบุดบิดไหมห่างกันกี่เมตรครับตรงจุดนั้น
ก็ประมาณไม่ถึง2 เมตร
ตอนนั้นลุงกำลังไปนึ่งข้าวเหนียว
ใกล้
แล้วรถก็พุ่งเข้ามาเลย
รถวิ่งเข้ามาเลยแบบเหมือนอะไรมันหล่นจากฟ้าลงมาหา
ผมถามจริงๆลุงมีของดีอะไร
ก็นิดหน่อย
ขออนุญาตขอถือให้มีขอบอกได้ไหมครับของดี ขออนุญาตนะครับนะ
ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรดีถึงได้รอดมาได้เนาะป้าก็มีเหมือนกันเหรอครับของดี
ป้าน่ะนอนกอดเลยลูกต้องถ่ายลูก
ลุงแฝนได้เหมือนตอนที่เกิดเหตุแฝนไว้หน่อยครับเดี๋ยวผมขอดูที่คอหน่อยครับ อันนี้เป็นพระเครื่องที่ติดตัวไว้ตอนเกิดเหตุใช่ไหมครับ เป็นอะไรครับ
ประจำนี่มี3 องค์
ป้าถือนี่ไหมครับ
เดี๋ยวถือไว้2 องค์
เป็นอะไรครับลุงครับ
หลวงพ่ออี
หลวงพ่ออี
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ลุงคิดว่า
ใช่ที่
เป็นแคล้วคลาดนะ
ที่ช่วยผม
กับคุณป้าเนาะ
ครับ
ที่ทำให้รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดมาได้ทั้งคู่เนาะ
แล้วหลวงพ่อทองอยู่สององค์
เป็นวัดที่นี่
วัดบางเสร่เลย
ครับ
เนี่ย
หลวงปู่อีรุ่นอะไรจ๊ะ
73ครับ
ครับ
2473
ครับ นี่ก็เป็นพระเครื่องที่คุณลุงเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ลุงศรัทธาแล้วก็ทำให้
สององค์
น่าจะเกิดปาฏิหาริย์ทำให้แคล้วคลาด
ที่อยู่กับตัวอยู่ประจำ
ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เคยเกิดขึ้นไหมครับ แบบนี้
ไม่เคยเลย
ครับ
ตั้งแต่อยู่มาจะ50 ปีแล้วเนี่ย
ไม่เคยมีอะไรมาถล่มบ้านขนาดนี้
ไม่เคยมีขนาดนี้เลย
ครับ แล้วรู้สึกโล่งใจยังครับ วันนี้ที่รอดชีวิตมาได้
มีครับโล่งใจมากและหลานปลอดภัย
ครับ แต่บ้านก็น่าจะพังทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ครับ
มันคงจะพังเยอะแล้วล่ะ
ครับ
อยากจะลื้อก็ไม่บอก
นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุรถเข้าบ้านนะครับลุงนะครับ และวันนี้ก็ได้รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดขณะที่เกิดเหตุก็อยู่ในบ้านด้วยกันทั้งคู่
ไม่ถึงเมตรเลย
ครับ คุณป้า
50 เซนได้ไหม
แล้วก็มีหลานสาว 12 ขวบ รวมถึงสุนัขอีก 4 ตัวที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ ในขณะที่เกิดเหตุรถตู้นี้พุ่งเข้าไปในบ้าน
เข้ามาเลย
<coughs> คุณลุงเป็นอดีตนายทหารเรือนะครับ ก็ทำให้ภรรยากับอดีตนายทหารเรือแล้วก็หลานสาวอีกหนึ่งคนอายุ 12 ปี รวมถึงสุนัขอีก 4 ตัว
ครับ
ทุกคนปลอดภัยหมดเลย
ปลอดภัยหมดเลย
ครับนี่นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณลุงนั้นได้คล้องติดตัวเป็นหลวงปู่อีรุ่นแรกนะครับ 2473 รวมถึงเป็นพระหลวงพ่อทองอยู่
ใช่หลวงพ่อทองอยู่สององค์
นะครับ ที่ลุงได้ติดตัวไว้ในขณะเกิดเหตุนะครับ ก็ขอบคุณครับก็แต่ส่วนบ้านก็อยู่ในระหว่างการประสานกับคู่กรณีเขาก็ยินดีที่จะรับใช้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมลุงชี้นิดนึงฮะโอเคครับ ลุงครับ
ด้วยนะหมายเลขสวยนะ
ครับ
กระเด็นขึ้นไปอยู่บนหลังคา
บ้านลุงเลขที่อะไหรบอกได้ไหมครับ
68/2ครับ
68 68/2หมู่ 1นะครับ งวดนี้นะ
อ้าว
ครับ
ผมว่าเลขนี้มากกว่าเพราะผมฝัน
ฝันเลขนี้นะเดี๋ยวดูนะครับ นี่เป็นเลขที่รถที่ได้พุ่งเข้าในบ้านนะฮะ
ไม่รู้เลขตรง
ฝันลุงก็ฝันเหรอว่าเลขนี้
ก่อนหน้านี้ฝัน2 วันแล้ว
ฝันว่าอะไรครับลุงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เห็นเลขตัวเนี้ยมันเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่กันในชีวิตผมอ่ะเนี่ย
คือมันเหมือนเป็นอยู่ในจิตเราในตอนเราหลับ
ที่จะเกิดเรื่องเนี่ย
ครับ แล้วคุณลุงเล่าให้ป้าฟังไหม
ไม่ได้เล่า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ยังฮะ
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ซื้อแต่ฝันเลขนี้
ไม่ค่อยได้ซื้อไง
ใต้ดินดีกว่าไหมลูก
ครับ <laughs> เดี๋ยวติด
ไม่ค่อยได้ซื้อผม
ก็คือว่าพอฝันแล้วก็คือปรากฏว่ามีรถทะเบียนแรกกับที่ฝัน
ใช่
พุ่งเข้าหาบ้านเลย
หน้าทะเบียนรถคันเนี้ยผมพอดีมันเห็นมันตรงพอดีเป๊ะเลยเนี่ย
ที่เป็นลางมาบอกก่อนว่าครับ
ใช่ที่มัน ไอ้เลข38เนี่ย
ครับลุงครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ ขอถ่ายนู่นหน่อย
เอาละวะเรากับป๊อป
อันนี้บ้านเลข
อันนี้
68/2 หมู่ 1
โอ้68
อันนี้ลุงครับ อันนี้เป็นเลขที่ลุงฝันเนาะวันนี้ก็ได้มามีลอตเตอรี่มาขายพอดีเนาะก็ขอให้ลุงกับป้าโชคดีเนาะเลข
จ้า
7338เนาะ
จ้า
ก็เป็นเลขที่ฝันก่อนที่จะมีรถทะเบียนตรงกับในความฝันพุ่งเข้าบ้านเนาะ
ใช่
ก็ขอให้ลุงกับป้าโชคดีนะจ๊ะนี่นะครับ ก็หากใครสนใจที่จะชอบเลขเด็ดนะครับ ก็ดูได้นะครับ
อย่าซื้อตามเยอะ
เอาแค่พอดีพอดี
เดี๋ยวเลขเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อนครับ